สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็จะมารับ skin พร้อมกัน กันไปเลยนะคะ แบบฟรีๆแล้วก็ถาวรยกเซิร์ฟนะคะ ทุกคนจะมีเป็นแจกเป็นกรอบมีรูปโปรไฟล์อิโมจิบาบาบานะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นนะคะ ทุกคนแล้ววันนี้นะคะพิเศษมากจะมาแจกโค้ดชิงปองนะคะ ทุกคน เน้นย้ำอีกทีนะคะว่าเป็นโค้ดชิงป่องนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมาบอกนะคะว่าโค้ดเนี่ยต้องใส่อะไรยังไงตรงไหนเราก็จะได้รับประมาณกี่ปองนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการรับ skin ตัว Laville กันก่อนดีกว่า ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าไปใน ห้า นาทีก็ได้เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ กดมาตรงหน้ารูปกิจกรรมนะคะ เรามาเจอกับกิจกรรม skin ฟรีนักสืบ Laville นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะทุกคนกดที่เข้าไปเลยนะคะ โดยการที่เราต้องเก็บแว่นขยายเนี่ยอ่ะ อืมนะคะ มาเก็บแว่นขยายนะคะ วิธีเก็บก็จะมี login ค่าเล่นหมดห้าห้าจัดอันดับหนึ่งครั้ง แล้วก็ค่าเล่นครบสามครั้งประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ไป สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ประมาณนี้นะคะ โดยที่เราต้อง ปลดล็อกทั้งหกด่านนะคะ เราต้องสำรวจทั้งหกด่านเราถึงจะได้เป็น skin ตัว Laville นะคะ โดยด่านที่หนึ่งจะได้เป็นกุหลาบมิตรภาพนะคะ จุดที่สองก็คือด่านที่สองจะได้เป็นทองห้าร้อยนะคะ จุดที่สามเป็นคัมภีร์ทั่วไปหนึ่งชิ้นนะคะ จุดที่สี่เป็นท่าเต้นการเยาะเย้ยของ Laville นะคะ จุดที่ห้าเป็นโทรโข่ง จุดที่หกลูกแก้วนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเราเปิดครบทั้งหกจุดแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็น skin ตัว Laville นะคะ โดยวิธีสำรวจนะคะ เราก็จะกดสำรวจไปเลยนะคะ โดยใช้ สามสิบ แว่นขยาย อุ้ยเราได้ถ้วยรางวัลด้วย ใช้เพื่อสะสมใน skin ฟรี Laville อ่า รวบรวมเบาะแสประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเบาะแสนะคะ พอเราได้ถ้วยรางวัลมาแล้ว เราก็มาเปิดตรงนี้นะคะ เอากุหลาบมิตรภาพ ประมาณนี้นะคะง่ายๆสำหรับสกินถาวร Laville นะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ไม่ซับซ้อนนะคะ เดี๋ยวไว้ค่อยเล่นเก็บละกัน และเข้ามา login วันนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบสอง นะคะ ทุกคนประมาณวันแม่เออมา กดเข้ามารับไปเลยนะคะ จะได้เป็นแพ็คไอเทมนักสืบนี่แบบนี้นะคะ กดเปิดไปเลย จะได้เป็นรูปโปรไฟล์ Laville แล้วก็กรอบโปรไฟล์มานะคะ ทุกคนแคปไปอีกรอบแล้วกัน <laughs> เออแคปแล้วแคปอีกนะคะ กดยืนยันไปนะคะ อ่าแคปภาพกิจกรรมไว้ก่อนเดี๋ยวเบลอเดี๋ยวลืมนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ การฝึกฝนของลิปโป้เรารีวิวไปเมื่อวานแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ ทุกคนมีคนมาคอมเมนต์ว่าเขาให้เช่าใช่หรอคือในคลิปเราก็พูดอยู่นะคะว่ามันเป็นสกินเช่าเจ็ดวัน เออ ฟังให้ดี เออ มาตรงนี้นะคะสำหรับการล็อกอินสิบวันของสกิน บรีช บีช บีช อ่ามา ป้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการล็อกอินตกแต่งโปสเตอร์นะคะ ทุกคนรีบเข้ามาเล่นนะ กลัวแบบว่ากิจกรรมเนี่ยมันใกล้จะหมดแล้วนะคะ ทุกคนนี่ประมาณนี้ แล้วก็ชวนเพื่อนกลับมาเล่น แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมนะคะ คือคนมีเพื่อนเยอะแบบดีอ่ะมันดีตรงนี้นะคะ แต่เราไม่มีเพื่อนไง เออ ชีวิตมันน่าเศร้านะคะ ทุกคน มาในวันนี้นะคะ เวลาหนึ่งทุ่มนะทุกคนตั้งนาฬิกาปลุกพร้อมกันเลยนะคะว่าหนึ่งทุ่มนะคะจะเป็นการชิงปองนะคะ ซึ่งเขาจะแจกคูปองเนี่ย เกือบทั้งเซิร์ฟนะคะ ก็ถือว่ายกเซิร์ฟแต่มันมี สองหมื่น คนแรกต้องไวเท่านั้นนะคะ ต้องไวประมาณ กี่โมงวะหกโมงห้าสิบเก้าคือเข้าเกมมารอเข้าเกมรอเลยนะคะ ก็คือชิงปอง สองหมื่น รางวัลนะคะ มูลค่ารวมกว่า หกแสน ปอง ไอเทมโค้ดนะคะกรอกได้ในเวลา สิบ สิงหาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ไอเทมโค้ดจะเป็น ห้า ตัวเลขปริศนานะคะ ปริศนาจะอยู่ที่เพจ ใจร้าวนะคะ J J Hope J เออเออนั่นแหละทุกคนเราขอไปด้วยนะคะ ถ้าอ่านผิดก็คือ ไม่เก่งภาษาอังกฤษจริงๆนะ แล้วก็จะอยู่ในเพจกิจง่ายการหยิดชิคเก้นวีนะคะ ประมาณนี้คูปองนะคะใช้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบแปด นะ ใช้ได้เฉพาะในร้านค้าเท่านั้นนะคะ ทุกคนก็ได้คูปองมาก็รีบเอาไปใช้เลยสุ่มอะไรก็ได้นะคะ ก็วิธีใส่โค้ดนะคะ กดคลิกไปเลยนะคะ ทุกคนแต่โค้ดเนี่ยมีมาให้กรอกแล้วนะคะ มีโค้ดมารวบรวมมาแล้วแต่แต่อะไรทุกคน แต่ว่า มันเปิดให้กรอกได้ทุ่มหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะลองเทสระบบนะคะ มาโค้ดนั่นก็คืออ่าพิมพ์ตามเลยนะคะหนึ่งสอง เจ็ด สามห้านะคะ โค้ดจะเป็นเลขนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นตัวใหญ่ๆให้อีกทีนะคะ ทุกคนหนึ่งสองเจ็ดสามห้าอ่ะเสร็จแล้วแลกโค้ดไปแบบนี้เลย มันจะยังไม่พบโค้ดนะคะ เพราะว่าเปิดให้กรอกตอนทุ่มหนึ่งนะคะ ประมาณนี้สำหรับโค้ดนะคะ ซึ่งเพจใหญ่ ROV ก็การันตรงการันตีการันแต่อะไรมาแล้วแหละ เออ ประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับโค้ด ROV เอ้ย อะไรเนี่ย ไม่นะ เอ้ย ไม่นะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนะคะ ไม่ให้ฉันใส่โค้ดแล้วหรอ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการชิงคูปองนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มาอัปเดตกิจกรรมคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ ลาไปแล้ว บ๊ายบาย